อ้าวสวัสดีครับ พอดี ทำงาน เยอะไปหน่อย ก็เลยข้อมืออักเสบ เนี่ยข้อมือเนี่ยเราอักเสบใช่ไหมเพราะว่าทำงานมุ่นกับงานมากเกินไปนะนี่ก็ร่างกายก็กลับมา ไม่เต็มร้อยแต่ก็โอเคแล้วแหละว่าโอเคแล้วก็เลยว่า วันนี้ก็อยากจะ ทำงานกันต่อวันนี้อาจจะวันนี้อาจจะทำรองเท้าจะสอนให้ทำรองเท้าแตะ เนี่ย รองเท้าแตะ ซึ่ง พื้นที่เกรดดีๆมันมีเยอะแยะเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นพื้นที่เกรดดี ก็คือ เราต้องหาพื้นมาก่อนว่าเราต้องการจะใช้พื้นแบบดีกับประมาณไหนใช่ป่ะแล้วเราค่อยไปเริ่มเรื่องการตัด pattern อะไรทั่วไปนั่นแหละแล้วก็ต้องมีซับซับก็ใช้ อ่าไอตัวไมโครไฟเบอร์ตัวเนี้ย มันไว้ซับ ด้านในของรองเท้า ซึ่งมันดียังไงคือมันโดนน้ำได้และความคงทนของมันก็คือ แปดปี แปดปีนี้มันจะไม่ คงสภาพที่ว่ามัน มันไม่ชำรุดอะแปดปีนะเพราะว่ามันโดนน้ำได้แล้วก็เราซับมาใช้คู่กับหนังมาใช้คู่กับหนังมันก็จะยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่ใช่ปะ ซึ่งมันจะดีกว่า พี วี ซี พวก พี วี ซี มันจะ อ่าเสื่อมเร็ว อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นจะขึ้นไอ้นี่เป็นแม่แบบแม่แบบที่จะขึ้นรองเท้าแตะ รองเท้าแตะมันทำได้หลายอย่างเช่นเราจะทำแบบที่เขาทำไมเขาต้องบากอย่างนี้ก็เป็นแบบว่าใส่ ไว้หนีบก็ได้หรือเราจะ เป็นแบบนี้ก็ได้ นะวะเนี่ยเป็นแบบนี้ ก็ได้แล้วแต่เราต้องการความ สวยงามประมาณไหนใช่ปะ ตอนนี้ก็คือมือยังใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าแรกๆมันมันชาแต่นี่เราก็ยังทำแบบออกแบบ pattern อะไรกันได้อยู่นะก็เลยว่า ทุกคนที่ติดตามบางในช่อง YouTube อะนะ บางก็ขอบพระคุณนะแต่ว่า บางก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับ ทุกทุกทุกคนได้เพราะว่างานบางเป็น งานที่ต้องใช้ทักษะต้องใช้ทักษะเยอะแล้วก็ หาคนแทนไม่ได้เพราะถ้าเราทำงานแบบว่าเป็นงาน unique เนี่ยมันหาคนแทนยากแต่ถ้าเราทำงานเป็นงานเป็น volume เป็น เป็นโรงงานเป็นระบบแบบงาน volume งานเยอะๆนั่นก็สามารถใช้คนได้เพราะมันงานมันเป็น volume ใหญ่แต่ของบางนี่มัน อ่ะทีละอย่างอย่างเหมือน รองเท้า แล้วก็นี่เคสหนึ่ง เนี่ยอย่างเคสของแคทเนี่ยนี่นี่มา service แคทมา service เนี่ยปัญหาพวกเนี้ย เราจะแก้ยังไงอ่ะเราจะแก้ยังไงให้ ให้รองเท้าคงสภาพเดิม เพราะพื้นแบบเนี้ย มันไม่มีพื้นจะมาเปลี่ยนเนี่ยถ้าบ้านเราเนอะวะบ้านเราจะเปลี่ยนยาก ถ้าไปใส่ครอบก็ไม่สวยนะเดี๋ยวติดตามกันคู่เนี้ยว่าบางจะทำออกมาเป็นอย่างไรนะตัวเนี้ยแคทตัวเนี้ยก็ เป็นอะไรที่ท้าทายหมดบางรับงานที่แบบว่า เราพอจะ custom ได้นะนะถ้างานไม่อะไรมากก็ ช่างรองเท้าในประเทศไทยมีอีกเยอะมีอีกเยอะที่เขาเก่งๆแต่ว่า คนไหนที่ส่งรองเท้ามาให้บัง service บังก็ขอบพระคุณมากบังก็จะทำให้มันมันดีที่สุดแหละนะดีที่สุดตัวไหนยากๆที่ คนอื่นเขาไม่ทำเราก็พอจะทำให้ได้เราก็พอทำให้ได้ เพราะว่า รองเท้าแต่ละคู่เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำ ทำ service ใหม่สปาใหม่ก็หล่ออีกแล้ว คือสามารถแบบ ได้รองเท้าใหม่ขึ้นมาอีกคู่หนึ่งอ่ะซึ่งมันมีข้อดีตรงนี้แหละนะก็ฝากขอบคุณทุกๆคนเนี่ย เนี่ยหนังเห็นไหมหนังถลอกอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ต้องแก้ปัญหาต้องแก้ปัญหาใช่ไหม นะก็ขอบพระคุณทุกๆคนแหละและขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะ อ่าส่วนที่จะเรียนจะสอนกันต่อต่อไปก็ก็ทยอยทยอยกันแต่บางก็ บางไม่ได้ขายคอร์สเรียนนะของบางอ่ะบางเน้นแบบว่าให้เฉพาะคนที่ว่า อ่า เขามีใจที่จะทำจริงๆนะเพราะว่าบางไม่ได้ขายคอร์สเรียน เพราะว่าเราเน้น บอกทักษะในสิ่งที่คนที่เขาชอบจริงๆคนที่เขาชอบที่จะทำรองเท้าจริงๆนะมันจะ ช่วยแนะนำแล้วก็ พร้อมที่จะรับเป็นลูกศิษย์ แต่ถ้าให้ขายก็เรียนบางไม่ขายเพราะ วิชาความรู้มันมีมากมันมีคุณค่ามากกว่าการ เอามาขาย นะเพราะบางก็ คือถ้าเราขายคอร์สเรียนหรืออะไรพวกเนี้ย เราก็จะ ใครเอาเงินมาให้เราก็เอาหมดไงแต่มันบางบาง ไม่ได้รวยแต่ก็เงินก็บางครั้งก็ ไม่ได้จำเป็นมาก ถ้ามันได้มาแล้วมันไม่ มันไม่คุ้มค่าอะไรมากมายเพราะสิ่งที่เราจะให้มันมากกว่านะอันนั้นคือความคิดของบางนะคือบางค่อนข้างจะ สไตล์บางอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ทีนี้คนที่จะเรียนน่ะ จะมาแบ่งก็ยกแบ่งแบ่งปันดีกว่าแบ่งปันทักษะกันนะบางก็ให้ได้เฉพาะคนที่เอาจริงเอาจังแต่ถ้าคนที่มีเงินเพื่อจะมาเรียนไม่เอานะเพราะว่า เงินก็อยากได้แต่ก็ไม่ไม่ ไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะ ก็นี่ตอนนี้ร่างกายก็เริ่มกลับมาโอเคแล้วเดี๋ยวก็มาทำกันต่อ ลุยกันต่อ พวกงาน ยากๆที่คนอื่นทำ คนอื่นเขาก็ทำได้แหละไม่ใช่ทำไม่ได้แต่บางทีเขาก็ เลี่ยงที่จะไม่ทำ แต่มันผมผมก็ สำหรับคนที่เขา เห็นไหมตัวนี้มันมีปัญหาถึงตัวนี้ด้วยนะเนี่ยมีปัญหาถึงตัวนี้ด้วย นะคนที่ติดตามบังในช่อง YouTube ก็เป็นสไตล์บังนะ จะมาหา อ่า ความเป็นอะไรก็เรียกว่าว วิชาการไม่มีเพราะบังเป็นช่อง YouTube บังทำมาเพื่อเป็นสไตล์ของผมเป็นสไตล์ของบัง บังไม่ได้ทำมาเพื่อจะ เป็น อ่าเขาเรียกว่าวิชาการบอกนู่นนี่นั่นเพราะว่าบังไม่มีเวลาว่างพอที่จะมานั่งบอกอะไรใครแต่ว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่บังบอกบังก็จะบอกในสิ่งที่บังบอกได้อย่างเช่นบังบอกเนี่ยการทำรองเท้าแตะอะไรเงี้ยแต่บังไม่ได้บอกว่าทำรองเท้าเป็นขั้นตอนขั้นตอนเลย ไม่นอกจาก คนที่เขาต้องการจริงเขาก็จะติดตามเขาจะเขาก็จะติดตามเรามาเองนะวะเขาจะติดตามเรามาเองอยู่แล้วแล้วเขาต้องการที่จะลึกเข้าไปจริงๆนั่นคือคนที่ว่า เขาอยากจะ ต่อยอดและมีอาชีพจริงๆส่วนคนที่ รู้แค่ นิดหน่อย ก็ เอาเคล็ดลับไปเล็กๆน้อยๆที่พอจะไป adapt เองได้เพราะเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์เยอะแยะหมดเลยที่เขาสามารถออกมาออกแบบเรื่องรองรองเท้าคนดังๆเยอะแยะหมดเลยซึ่งไม่จำเป็นต้องมาติดตามคนที่ no name อย่างบังซึ่งไม่ได้ดังไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ สไตล์อินดี้ของบังไปเรื่อยๆซึ่งบางทีคน มันก็ ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกๆคนนะนะบางคนก็ว่าบอกมาบ่นนู่นนี่นั่นอะไรก็เป็นมันเป็นช่องที่เราทำขึ้นมาเป็นเป็นสไตล์เราอะดูสิมันหมดสภาพเห็นไหมพวกเนี้ยพวกหมดสภาพนะแล้วก็ติดตามกันดูว่าไอ้แคทคู่เนี้ยจะออกมาประมาณไหนนะแล้วก็รองเท้าแตะ นะก็ฝากทุกๆคนขอบคุณมาก สไตล์บังนะ แบรนด์บัง